Happy birthday to you
เอาตีเป่า
เป่าเลยโอ้ยน้ำลายโอ้ย
ไปพอแล้วเนี่ยสามครั้งน้ำลายเต็มเลย
โอ้ยยาร้อน
โอ้ย
ไปเปิดไฟเอาเปิดไฟหมด
ยาร้อนยาร้อน้
โอ
ไอไอ
ไออีกไออีก
ไอไอ
ม่วนเลย
เจ้าของมันเกือบเป่าบ้าง
เอาสุดท้ายนะ สุดท้ายนะ
โอเค
โอเคไหม
เปิดไฟเลย
นี่สนุกสนานละ
ปู
เปิดอีกแม่จะได้ถ่ายรูปให้สวยตรงนี้ด้วย
เอาไปก่อน
เดี๋ยวแม่มาถ่ายรูป
ปู่มาเป่าอีกรอบนึง
หน้ามืดเลยละถ่ายย่าหน้ามืด
เสร็จละจะพามาจะมาบ้างเสีย
นี่ไงติดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายให้ย่าหน้าสุด อันนี้หน่อย
โอ
เอาย่ามานั่งฝั่งเด็กสองคนนี้ เอาเด็กไปอยู่ข้างย่าระหว่างจุดไฟ
โอลีโอ
อ่ะอ่ะเป่าเป่าเป่า
ให้มาโดนลัง
อ่า
ให้ปลาชนจุดก่อน
ช่วยฉันจะเบื่อหน่าย
ตีจุบย่าก่อนถึงจะให้เป่าเลย จุบย่าก่อน
เน้นเน้น
เน้นเน้นๆก่อนเน้นเน้นๆ
เน้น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 
โอ้ยแพงจุบย่าเน้นเน้นๆก่อน เน้นเน้นๆเลยนะ
โอ้
นั่นเลยนะ
ยเน้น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 โอ้ยหลักมา
ว้า
ไม่ต้องร้องแล้วเหรอ
ต้อง เฮ้ย เดี๋ยวตีร้องก่อนร้องก่อน
เอ๊ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
Day to you.
เอาให้เขาถ่ายครอบครัวเขาหน่อย
Happy birthday Happy birthday
เอาอวบมานั่ง อวบมา นี่เอายิงมานั่งทางนี้ถ่ายให้เห็นสักสี่คนครอบครัวเป็น
Happy birthday to you.
เอาอีกทีนะ
เป่า
Birthday!
Birthday Birthday
Birthday! Birthday ขอโท
มาเอากล้อง
ษ
จ้า
อวบมาเดี๋ยวเปิดให้
อืม
อวบเอากล้องขึ้นมาเดี๋ยวเปิด
มาจีมาอยู่หลังเจ๊แพงถ่ายรูป